โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับช่องกันชาแนลเหมือนเดิมนะคนดูนะตอนนี้เราอยู่กับหน้าเกม Sugar Rush นะครับค่าย PP นะครับมี FC ขอมานะว่าให้พี่กันจัดเกมนี้ให้ผมดูหน่อยนะครับด้วยทุน 1,000 บาทเอาแบบว่าปั่นเองไม่ต้องซื้อนะครับพี่เขาว่างั้นโอเคงั้นเดี๋ยวผมจัดให้เลยแล้วกันนะครับกับทุน 1,000 บาทนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปกับ bet 10ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม bet 10 auto ไปที่30รอบนะฮะมา โอเคเริ่มเลยนะครับเริ่มเลย ก็เหมือนเดิมนะคนดูนะรับชมกันเพื่อความบันเทิงดูกันเพื่อความสนุกสนานนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจในการรับคลิปต่อไปให้แอดกันด้วยนะครับ โอเคดาวมาสวยงาม มีม่วงมีม่วงโอ้โหไม่มานะมีม่วงโอเคสวยไนท์ไปก่อนนะฮะ ไนท์ไปก่อนโอเคเราจะค่อยค่อยเป็นค่อยๆไปนะครับค่อยๆไหลไปนะ โอเคสวยยังไงไหลเปล่านี่หมีแดงมาต่อโอเคสวยงามมันต้องงาน ม่วงมาม่วงมาสวย โอเคเมกาไปดิครับ bet 10นะ เฮ้ยสวยงามเลย bet 10นะฮะไป bet 10ก่อนแล้วกันนะตอนนี้ ไป bet 10ก่อนแล้วกันนะฮะผมว่าถ้ามาแบบนี้น่าจะไหลยาวๆนะน่ะ แต่จริงๆถ้าไหลยาวๆแบบนี้ก็น่าจะขยับ bet นะดู bet 10ไปก่อนดีกว่า bet 10ไปก่อนดีกว่า เพราะกลัวบางทีขยับ bet เดี๋ยวการจ่ายจะเปลี่ยนโอเคสวย นี่แล้วดาวมาอีกดิครับสวย อุ้ยดาวมายังสวยเลยนะ ดาวเขียวเหนียวซับดาวเขียวเหนียวซับนะครับหลุยปุยหลุยปุยหลุยปุย เฮ้ย scatter ไม่โผล่มาเลยเหรอ โผล่มาแต่มันไม่นี่ให้นะครับมาแค่ตัวหนึ่งอะไรอย่างงี้ ต้องมา3แล้วจะได้เข้าฟรีไปรุ้นกัน เราจะไม่ซื้อนะครับรอบนี้นะเราจะปั่นเองนะ นี่หมีม่วงมาสวยอุ้ยขึ้นมา 1,500 แล้วตอนนี้นะครับเร็วเหมือนกันนะน่ะ เร็วเหมือนกันนะทำเล่นไปเร็วเหมือนกันนะ โอเคไนท์ไปอีกหน่อยเฮ้ย big win หลายรอบแล้วเหมือนกันนะ big win หลายรอบแล้วเหมือนกันนะครับ Sugar Rush มาดีตอนนี้เวลาที่ผมเล่นนะเรียบร้อย scatter สามทุ่มครึ่งนะครับตอนนี้นะเริ่มเลยครับผมเริ่มเลยครับ เอาแล้วเอาแล้วโอเคหมีม่วงมา ดาวกับหมีม่วงโอเคสวยงาม โอ้ไม่ไหลโอเคไปต่อครับ โอ้โหไม่มานะฮะ อย่านิ่ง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  เดี๋ยวจบฟรีนี้เราขยับ bet ขึ้นเลยนะ เพราะเราเริ่มได้กำไรแล้วเอากำไรนี่แหละมาเล่นต่อนะครับ เอ้ยโอเคสวย เฮ้ยโอ้โหยังไงหัวใจส้ม โอ้โหไม่ไหลนะเสียดาย เอาหมุนสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วช็อตนี้ ไอ้ยา โอเค154 บาทนะครับ อ่ะขยับ bet เลยขยับ bet เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลุ้นต่อนะ ไป24ต่อนะครับผมมาผมขอกดมือก่อนแล้วกัน3รอบแล้วก็ auto เอ้ย อะไรไหลไหลไหลป่ะโอเคไหลไปไหลไปไหลไป ไหลไป อ่ะไป30เปิดนะครับผม let's go ครับ นี่มาดี หมีแดงหมีแดงโอ้โหหมีแดงทำไมไม่มาวะค่ะอ๋อตรงนี้หมีแดงโอเคหมีแดงสวยเลยช็อตนี้ สวยงามครับโอ้โหแจกนอกนี่ดีกว่าเขาฟรีอีกนะบอกเลยดีไม่ซื้อ น้องเขาให้จัดแบบว่าปั่นเองไง โอเคหมีแดงมาก่อนสวยงามอุ้ย2,800แล้วตอนนี้ โอเคสวย นี่ก็มาดีก็มาดี หัวใจส้มสวยงามครับ เอาแล้วเริ่มนิ่งแล้วเหรออย่าเพิ่งนิ่งนะอย่าเพิ่งนิ่งก่อน หมีแดงไปสวยงาม โอเคมาผมไหลต่อไปนะถือว่าไหลดีเลยนะสำหรับเวลานี้ไหลดีมากไหลดีมาก ถึงเข้าฟรีมันอาจจะไม่ได้โบ๊ะบ๊ะแต่มันแตกนอกแล้วก็ไหลนอกให้เขาเรียกว่าจ่ายแบบกระจายนะครับแบบนี้ จ่ายแบบกระจายนะ คือไม่ได้โบ๊ะบ๊ะแต่ก็กำไรอ่ะแค่นั้นเลย นี่สวยไหลไปไหลไปครับ หัวใจส้มโอเคมันต้องงี้ ขอบึ้มบึ้มหน่อยมาบึ้มบึ้มหน่อยมา ซูก้ารัดบึ้มบึ้มหน่อยนะคะบึ้มบึ้มหน่อยไปบึ้มบึ้มหน่อยนะครับนะ เฮ้ยยังไง โอเคผมเพิ่ม bet เลยแล้วกันนะฮะ เพิ่ม bet เลยขึ้น40เลยแล้วกันมา30เปิดมาผม let's go รอบไม่ได้ ขอแจ้งเกิดหน่อยแล้วกันนะผมว่ามันมา ทรงนี้ผมว่ามาแน่ โอเคสวย ตอนนี้เป้าหมายของผมไม่ใช่ free game แล้วเป้าหมายของผมคือ big win นะฮะเอา big win big win โอเคสวยมันต้องอย่างนี้ โอ้โหเสียดายไม่ไหลนะครับโอ้โห scatter ดู scatter มันมาล่อนั่นนะ ขอบึ้มบึ้มหน่อยไปบึ้มบึ้มหน่อยนะครับ บึ้มบึ้มให้หน่อยจ้า อมยิ้มมาสวย หมีแดงหมีแดงไปหมีแดง โอเคหมีส้มมาต่อสวยงามครับ นี่ดาวไปดีดาวไปดีดาวไปดี ไปต่อผมไหลไปนะหลุยปุยหลุยปุย หมีม่วงมาสวยงามครับ เฮ้ยไหลดีจริงๆนะเนี่ยไหลดีมาก เกมนั้นมันไหลอยู่นั่นเลยจริง นี่อมยิ้มมาสวย512 บาทแล้วตอนนี้ นี่ไปต่อสวยงามหมีแดงหมีแดงลงมาลงมาลงมาหมีแดง นี่หมีแดงต่อดิครับสวยเรียบร้อย ไนท์ไป1 ดอก แม่งไหลไหมเดี๋ยวเราเพิ่ม bet ต่อได้เลยนะฮะ อุ้ยโอ้โห scatter เข้าพอดีเรียบร้อย เอาแล้วไงเอาแล้วไง scatter รอบนี้ต้องจ่ายแล้วนะรอบนี้ต้องจ่ายแล้วนะ รอบนี้ต้องจ่ายแล้วแหละหมีม่วงมาต่อสวย รอบนี้ต้องจ่ายแล้วนะครับผม ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว หมีม่วงไปสวยงาม เฮ้ย โอ้โหนิ่งนิ่งนิ่ง นิ่งเฉย เฮ้ยแต่โอ้โห free game ไม่มาเพิ่มนะครับ ดูอุ้ยเรียบร้อย free game มาต่อรอบต่อลมหายใจช่วยชีวิตคอยไว้โอเคจัดไป ขอแตกๆนะฮะอุตส่าห์ได้ฟรีมาเพิ่มนะอย่าว่าวทั้งหมดไม่ได้ โอเคสีม่วงไปสวยงาม มาผมมาหน่อยแล้วกันมาหน่อยแล้วกันเด้อมาหน่อยแล้วกันเด้อ โอเคดาวมาสวยครับ ไปต่อครับผมไปต่อครับ ม่วงมาม่วงมาม่วงมา อีก8หมุนนะโอ้โหจะรอดหรือเปล่าวะเนี่ยเอาหมีแดงไป ขอในไหลแตกๆบึ้มบึ้ม อีก6หมุนครับผม โอ้โหว้าว เฮ้ยอุตส่าห์ได้ฟรีนะจ่ายไม่เกรงใจเบ็ดกันเลยสุก้ารัต อีก3หมุนครับผม อุ๊ย อุ๊ยจะได้เพิ่มไหม โอ้โหไม่น่ามาหรอกนะ มีต้มโอเคมีต้มสวยงามสวยครับ เฮ้ยขอไหลๆได้ป่ะคูณมันเริ่มมาแล้วว่ะโอ้โหไม่มานะหมุนสุดท้ายจะได้อะไรไหมโอ้โหไม่ได้เลยเสียดายอ่ะ1,888 บาท 1,888 บาทนะฮะ ไป bet 40ก่อนแล้วกันงั้นว่าจะเพิ่ม bet นะ ให้มันไหลไปก่อนแล้วกัน อู้ โอ้โหน่าจะเพิ่ม bet โอ้โหเสียดาย โอเคไม่เป็นไรครับ มารอบนี้แหละต้องแตกแล้วเด้อ ต้องแตกแล้วนะครับผม Sugar Rush เข้าฟรีทีแบบนี้ขอแบบจัดหนักหนึ่งไม้หน่อยเถอะนะยังไม่เจอช็อตเด็ดเลยยังไม่เจอช็อตแบบว่าช็อตอะไรอะแบบว่าท่าไม้ตาย Sugar Rush อะ ท่าไม้ตาย Sugar Rush มีม่วงมาโอเคสวย คือถ้าตรงมันมาดีเราขยับ bet ได้เลยไงเดี๋ยวหลังจบฟรีนี่แหละขยับ bet แล้ว โอ้เมื่อกี้พลาดเลย โอเคสวย ยังไงครับผมอีก5หมุนสุดท้าย หัวใจส้มโอ้โหหัวใจส้มเพียบเลยนะ โอเคช็อตนี้สวยงามครับ โอเคไม่ไหลอีกแล้วน่าจะไหลให้หน่อย ยังไงยังไงยังไงโอ้โหไม่มานะครับมันจ่ายนอกซะมากกว่านะ จ่ายนอกซะมากกว่า อะไรไหมครับช็อตนี้ โอเคมีม่วงไป ได้มา 1,444 บาท อ่ะขยับ bet แล้วครับอัดต่อไม่รอแล้วเด้อ ไปต่อไม่รอแล้วนะ ขอแบบแต่งหนักๆทีเดียวเดี๋ยวผมจะหยุดแล้วฮะ อุ้ย เอาแล้วโอ้โหน่าจะไหลให้ต่อนะน่ะ ไปต่อนะครับไปต่อนะครับ ขึ้นสักหมื่นแล้วกัน แต่เอาจริงๆ 7,000 นี้ก็พอแล้วนะประมาณ7เท่าแล้วอะ 6-7 เท่าแล้วนะครับสวยซุปเปอร์บีอุ้ยเอาเรื่อง เรียบร้อยโอเคไม่ต้องรอแล้วฮะถึงแล้ว โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันทุน 1,000 คนดูขึ้นมา 10,000 นะครับผม โดยที่เราไม่ซื้อนะหมุนเองนะครับ ก็ พอแค่นี้ดีฝ่านะครับขึ้นมา 10,000 แล้วก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะไหลดีมากนะครับสำหรับ Sugar Rush ถึงเข้าฟรีมันอาจจะไม่ได้จ่ายโบ๊ะบ้าเท่าไหร่แต่มันมาแตกนอกให้อย่างนี้ก็ไหลไปได้เรื่อยๆนะ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ